กรี๊ดข่าวดี แอฟพูดเองไม่โสดแล้ว แท็กหาสรยุทธลุ้นเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่ จับตามองหนักมากกับสถานะหัวใจของคุณแม่ลูกหนึ่ง แอฟ ทักษอร ว่าตอนนี้สาวแอฟจะโสดหรือเปล่า หลังก่อนหน้านี้ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับหนุ่มๆ ทั้งในและนอกวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นลุ้นรีเทิร์นรักกับอดีตแฟนเก่า พันตำรวจเอกรณกร รัตนะพร หรือหมวดอ๋อ จับตามองความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นน้อง อย่างตี๋ธนพล และนนกุลชานนท์แล้วล่าสุดสดๆร้อนๆ ก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับหนุ่มสุดฮอต ทิมพิธา ว่าใครกันจะเป็นตัวจริงที่ได้มาครองหัวใจของสาวแอฟ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน กลับมีกระแสฮือฮา และกรี๊ดกราดไปทางโลกโซเชียล เมื่อสาวแอฟได้โพสต์คลิปวิดีโอร่วมงานรถแบรนด์หรูปอร์เช่ โดยสาวแอฟได้ขึ้นลองขับรถปอร์เช่ด้วยตัวเอง และพาสาวสวยคนหนึ่งไปนั่งในเบาะข้างๆ แต่กลับมีคนสนิทของแอฟเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวว่า ตายแล้ว ซิ่งด้วย โสดด้วยหรอคะเนี่ย ด้านสาวแอฟก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่า คนนั่งนะ ไม่ใช่คนขับ ทำเอาแฟนคลับได้เห็นคอมเมนต์ของแอฟแล้วกรี๊ดหนักมาก เข้ามาแซวสาวแอฟสนั่นว่า คนขับไม่โสดหรอคะ ฮันแน่ ทุกคน แม่ไม่โสดแล้วนะแถมยังแท็กไปหาผู้ประกาศข่าวชื่อดัง อย่างสรยุทธสุทัศนจินดา ให้มาดูใน ไอ จี ของสาวแอฟว่า ตอนนี้สาวแอฟไม่โสดแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับลุ้นและเชียร์หนักว่า หนุ่มคนที่จะมาครองหัวใจจะใช่ทิมพิธาหรือเปล่า ขณะที่แฟนคลับอีกส่วนหนึ่งก็ลุ้นอยากให้เป็นนักแสดงรุ่นน้อง ตี๋ธนพล เพราะหนุ่มตี๋นั้นจริงใจและชัดเจนมาหลายปีมากว่าชอบแอฟรวมถึงส่งลุ้นรอวันที่แอฟเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจเร็วๆ ซึ่งตอนนี้แอฟไม่โสดแล้วอย่างที่คอมเมนต์จริงหรือเปล่านั้น และหนุ่มคนที่จะมาครอบครองหัวใจของแอฟนั้นคือใคร คงต้องรอฟังคุณแม่แอฟออกมาคอนเฟิร์มถึงสถานะหัวใจอีกครั้ง